ร้านบนลืมจัดรู้มือไหมนี่
ก็ไม่ต้องงัดก็ไม่ต้องมีใครได้วะกูบอกให้
ไม่ต้องเอามีใครเอาถ้าจะแบบว่าขนาดเนี้ยปกติเราก็ระเบิดให้ไง
เขา
ไม่หรือคิดอย่างเงี้ยดีคือมันไม่มีของระเบิดเหมือนกันวะแต่กูว่ามันมีนะเว้ย
มันรู้มือ
มันเรางัดบ่อยกว่ามันอีกไอ้เหี้ยมันต้องเหลือบ้างแหละของมัน
มันรู้มาก
ไม่คือเราระเบิดมา 2-3 วันแล้วไม่ใช่หรอ
กูงงไม่
แต่ว่ามันอยากได้ของฟรี
อะไรวะก็เล่นให้มันตามไอ้นี่ไปไม่ได้ไงวะกูงง
มันไอ้นี่อยู่ รู้มืออะปลออะ
ไอ้เบเป็นไอ้เพื่อนพอเบ
ไอ้ฟิวเป็นอะไรเนี่ยฟิว
พอเพื่อนพอ
มันก็รอระเบิดอะไอ้เหี้ย
ฟิลได้ข่าว
น้ำมันหมดเลยนั่นน่ะ
มึงแหลมไม่หยุดเลยเหรอ
มันหมดเลยนั่นน่ะ
แต่ฟิลแหลมรายวันเหรอ
นะรออะไรอะโลแบบรายวันจากน้องผม
ถ้าแบบถ้าอย่างนี้ถ้าอีกรอบนึงมึงจะเข้าสู่สัญญาที่เราคุยกันไว้นะฟิลนะ
โอ้ย
มันมาหน้าร้านแล้วนะ
โอเคครับ
มาแล้ว
หน้าธนาคารพี่หน้าธนาคาร
แล้วพี่หน้าธนาคารแล้ว
เราเตรียมตัวนะเพื่อน
ระเบิดขอสองสักสามถ้าไม่เกิน 2-3 คนอ่ะทะลุลงไปเลยนะ
พี่ถ้ามันระเบิดอ่ะเราอย่าเล่นห้องโถงนะเหมือน
ขอ 2-3 คนทะลุลงไปแทงมันด้วยนะ
ทะลุลงไปแทงก็ได้เดี๋ยวพวกกูเคลียร์
ค่อยๆพูด
พี่โบผมว่าล็อกคนเลยดีกว่า ผมว่าล็อกคนเลยเอารีวายใครรีวาย
ผมเอง
เอารีวายกับใครวะอีกคนนึงรีวายไก่เมิร์ฟได้ปะมึงโฟกัสแบบว่าเข้าข้างหลังแล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็มุดลงไปให้ได้อะ
โอเคพี่
มุดลงไปแทงไอ้ตัวงัดให้ได้เออกูฝากมึงสองคนนะ
แล้วผมใช้ setting ไฮเฟกตัวไหลพี่เดี๋ยวเข้าไปเลย
ตัวเหม็นพี่
เห็นไหมล่ะ
ไอ้บาวมายังบาวมายังบาว
ไปล้มตรงไหนนะ
ไม่ไกลนี่กระจายกันละแวกนี้แหละรอมันระเบิดของข้า
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนขับมอเตอร์ไซค์อยู่
โอเคเห็นเหมือนนั่นอะไรไงตอนแรกมันไม่ระเบิดนะพี่ตอดมันลำอยู่นะ
เอาไปเลยมันทำอะไรไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ถ้ามันกล้าเข้าไประเบิดมันก็ต้องกล้าเล่นกับเราอะ
เพื่อนเราใครจอดรถอยู่ตรงนั้นมันใช่เพื่อนมันอยู่สภาวะ มันวนอยู่หน้าธนาคารอ่ะ
พีเตอร์ลบพีเตอร์ลบ
ไม่รู้ว่ามันแอบกันนะไปกูบอกให้
แอบไม่ได้เพื่อนมัน ยังไม่ระเบิดเลย
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ต่างคนต่างรู้มือ รออะไรอ่ะ รู้มือรู้มือไหมนี่ คุยถ้าพวกกูมีระเบิดพวกกูก็ระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ยสัตว์ เสียเวลาชิบหายเหี้ยแค่ระเบิดอันเดียว
มันรู้มือไหมเนี่ย
ก็มันรู้มือไงแค่ระเบิดอันเดียวมันยังไม่ยอมเลย
กูรอฟังเสียงนานแล้วเนี่ย
มันรู้มากพี่
เออมันก็รู้กันอยู่ว่ารุ่นไม่ล็อกอินอ่ะ <laughs> แล้วกูมีหลักฐานด้วยเด็
มันไม่ได้เราก็ไม่ได้แฟร์ไง ปะล่ะ
ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติไม่มีใครงั้นมันธนาคารมันจะหายไปไหมพี่โบ
หาย
โอเค งั้นก็รอเลยงั้นก็รอเลยมันมา2 ทุ่มเนี่ย
กูว่ามันก็ไม่มีระเบิดเหมือนกันเชื่อกู
เออเนี่ยอีนี่มุมนึงกูคิดเหมือนใจนะแต่กูไม่รู้ว่ามันไม่มีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยคือตอนนี้เฮียแกงงเว้ยว่าเราไม่เล่นกันหรอ
ไม่มีระเบิด
ไม่พี่ตอนพี่ก็บอกเฮียไปเลยว่าเราไม่มีระเบิด
ใช่ครับ
แต่เรารอ
มันไม่ออกเลย
เรารอเขาระเบิด
มันไม่ออกเลย
เราเลยรอเขาระเบิด
เฮ้ยฮัลโหลเฮียบอกว่าจะให้โคลานอ่ะป้าถ้าจะเล่นอ่ะเขาให้โคลาน
เอาดิ
เอา
ดิเราเอาอยู่แล้ว
หน้าธนาคาร
เฮียแค่เรื่องระเบิดเองไอ้เฮียไม่ได้เกินใจเลย เรื่องระเบิดเป็นเรื่องแค่แบบเล็กน้อยอ่ะแบบไม่เกินใจอ่ะไอ้เฮีย
เดี๋ยวถามกันไอ้เดมอนเฮดอยากเล่นหรือเปล่า
พี่อยากเล่นกันไหมพี่เขาถามว่าเดี๋ยวเขาจะให้ระเบิดกับคนละลูก
จะไปรวมเลย
มาหน้านี้เลยมาหน้านี้หมดเลย
ไอ้ผมเรียกอะไร
902
ตอนเรียกเลยตอน
เขาให้คนละลูกอ่ะ
มาเลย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 มาลงเลย
พี่ตั้มมาเอาเบิด
ไปเซ็ตของข้างในก่อนได้มาดิไปเซ็ตข้างในก่อนได้นะเว้ย
มันจะได้เล่นกันหน่อยไม่ใช่แบบต่างคนต่างไม่มีระเบิดเลย
ไปเซ็ตเข้าไป
เฮียมันออกยากมากเลยออกยากมากเลย
เร็ว
Let's go Let's go
ตำแหน่งนะเน้นนะ
เร็วมึงมาเร็วใครไม่มามึงมา
ให้เล่นไม้ไอ้เล่นไม้ไม่ออกให้เล่นมีดนะเพราะวงนวมมีดได้เปรียบนะเว้ย
ถูกต้อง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 ฟังพี่ตอนนะเว้ยฟังพี่ตอนนะ
ตรงนี้มุม
โบมาโบมา
ไม่จะรอมันระเบิดหรือเราจะระเบิดเอง469 469
ไม่เรามีปืนไหมอ่ะพี่ต๊อด
กูว่าระเบิดไปเลย
มาแล้ว
เฮ้ยโบเดี๋ยวเขาระเบิดเลยเหรอโบ
เราเข้ามาให้หมดเลยเราเข้ามา
เซตตำแหน่งเดิม
เฮ้ยเซตตำแหน่งมึงเงียบก่อน เอาให้ชนะตรงเนี้ยเซตตำแหน่ง
ใส่เกาะเหี้ยเลยว่ะเหี้ย
เดี๋ยวกูดักตัวขึ้นได้เดี๋ยวกูดักตัวขึ้นได้
มึงคิดว่ามึงจะหลุดเดี่ยวมึงตายมึงกระโดดลงมาหาเพื่อนตรงกลางอ่ะเพื่อนมึงรอชุบมึงอยู่แล้วเว้ยพยายามพูดนะเว้ยตอนเล่น
ไปข้างนอกก็เยอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องพยายามพูดนะเว้ยกระจายเสียงกันนะเว้ยชุบเพื่อนอะไร
ว่าช่วยกันให้หน่อย
ข้างในไม่ไหวออกมาช่วยเพื่อนนะดูด้วยนะข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกบางจัดเลยเข้ามาอีกดิ
ข้างนอกบางนะข้างในได้นะ ข้างนอกไอ้ข้างในเอามาข้างนอกหน่อยดิ
อะไรก็ได้มาเลย
ฮัลโหลมันมาแล้วนะข้างหน้ามันมาแล้วนะเฮ้ยมันมา
ตีแรงกระแทกตีแรงกระแทกไอ้เถื่อ
มาเลย
ว่าเรารอมันระเบิดดีกว่ามั้งพี่
เตรียมตัวรับเลยแหละ
มารอมาระเบิดก็ได้เก็บหมดก่อนก็ได้โบ้
ลงมาเล่นก่อนไหมอ่ะพี่
ลงมาเล่นดีกว่าค่อยระเบิด
ผมไม่ได้ระเบิดผมอยู่นี่
เห็นเพื่อนนอนมึงอย่าข้ามศพเพื่อนนะ
ชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเอาเพื่อนไปก่อนนะ
มันชุบง่ายมากเลยนะ object มันเยอะนะเว้ยมึงแค่คุมนิดเดียวอ่ะยังไงก็ได้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้องโคบเพื่อนด้วยนะเพื่อนชุบอยู่โคบด้วยนะโฟกัสเพื่อนดี
อย่าไปหลุดนอกประตูนะกูขอเลย
คนชุบมึงอย่าหลุด shift W นะไอ้สัตว์
นอกประตูบางทีเพื่อนไม่เห็นนะไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่ทั่วถึงอะ
อย่ามือนะอย่ามือนะ
ไม่อะไรเนี่ยนะพี่
กูไม่รู้ว่าที่นี่มันเด้งหรือเปล่าแต่ที่วัดถ้าไม่กด shift W ตัวไม่ลง
ใช่ใช่
มันเข้ามาปะเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยระวังเข้าข้างหลังระวังเข้าข้างหลังเด้อ
อยากเลี้ยว
มึงฟังมึงเชื่อกูป่ะมันรอเราระเบิดพอได้ยินเสียงระเบิดปุ๊บมันมา
เขาให้ระเบิดมาแล้ว
ก็ระเบิดไปเลยงั้นเราก็ระเบิดไปเลย
ระเบิดไปเลยเขาให้ฟรีอ่ะ
เขาให้ฟรีไอ้เหี้ยเขาให้ฟรีมันยังจะเหลี่ยมรอระเบิด
เหี้ยอะไรอ่ะ
เพศชิบหายไอ้สัตว์
ทุเรศไอ้เหี้ย
มันอยู่หน้าประตูฝั่งนี้นะ
รู้มือไหมรู้มือไหมรู้มือไหม
รู้มือ
พอแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Let's go
ไปดิ
ไม่เลย
กูโดนยิงกูไม่ตายกูโดนยิง
พี่บายถอยมาพี่บายถอยมา
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยนะบีชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหว
โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ
เฮ้ยมันไม่มีอาวุธหรอไอ้
ชุบเพื่อนดิมชุบเพื่อน
ตายโอ้ยเหี้ย
ขัดให้ขัดอยู่ขัดอยู่ขัดอยู่
อะไรไม่มีอาวุธอะไร
เลยเนาะ
ไม่มีอาวุธ
ชุบอยู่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 
ชุบเพื่อนด้วยดิเพชุบเพื่อนดิเพชุบเพื่อนดิเพชุบเพื่อน
ฮัลโหลเดี๋ยวไปเฮเพื่อนเดี๋ยวไปเฮชุบเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเพื่อน
ดึงเลยดึงเลย
ไปชุบเพื่อนเร็ว
ได้ชุบเพื่อนเสียไปได้ชุบเพื่อนเสียไปได้ชุบเพื่อน
เสียไม่ได้ชุบเพื่อนหน่อยเว้ยเหี้ยไหว
แล้วมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนเลย
ปืนเนี่ยปืนเนี่ยปืนเดี๋ยวไปเพื่อนนี่ไหวแล้วไหวไหวไหวเลยไหวชิวจัดเลย
ฟ้าตื่นขึ้นมาจะเอาไปดิ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ช่วยมาเปล่าไปดิ
โอ้ยเหี้ยหวยอุ้มไม่ติดเลย
เจ้ากูสอนเชิญไปดิสัตว์เจ้ากูสอนเชิญไปดิ
เชิญไปดิโอ้ยโอ้ย
มึงไหวไหมสัตว์ไหวจ้าไหวจ้าไหวจ้า
เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อน
ไปลงปืนมันหน่อยมันยิงตัวชุบเองลงปืนมันหน่อยข้างบนข้างบน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบอีกชุบอีกชุบอีก
โอ้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมาชุบ
ปัดร้านจัดเลย
ปอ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 ตัวเกิดตัวเกิดตัวเกิด
โอ้ยปัดร้านจัดเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวมันเฮชุบหน่อยเฮ้ย
ตื่นมาชุบเพื่อนเลย
เอาเองช่วยเองไม่ให้มันเลย
ชุบเพื่อนไหวมึงยังไม่ตายหมดมึงยังไม่ตายหมดมึงฟังกูมึงไหว มึงไหวมึงชุบเพื่อนไปเอ็มดีมึงไหวมึงชุบเพื่อนไปเกมยังไม่จบไอ้เหี้ยเกมยังไม่จบ ไหวไหวไหวชุบไปไหวชุบไป ชุบไปไหวเพื่อนไหวไหวชุบไปไหว ไหวเพื่อนไหวไหวชุบไปไหว ไหวไหวเหี้ยไหวสัตว์เหี้ย ไหวจัดเลยเหี้ยชุบเพื่อนไปมึงชุบเพื่อนไปมึงไหวมึงไหวมึงฟังกูมึงไหวมึงชุบเพื่อนไปเกมยังไม่จบไอ้เหี้ย
ตื่นมา
จะแพ้น่ะจะแพ้น่ะจะแพ้ตายตายจะแพ้แล้วจะแพ้จะแพ้ตายตาย
ตาย
พี่ตอนเราไหวพี่ตอนเราไหว
ไหวจัดเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เสียงหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
ช่วยทีช่วยทีคนหนึ่งเฮ้ย2-1เร็วๆ
เสียงหายไปไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสียงมึงหายไปไหนฮะไอ้เหี้ยมึงไหวป่ะไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเลยสัตว์เชี่ยกากไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยสัตว์
ดีเซลอ่ะ
ไอ้เชี่ยเสียงหายไปไหนเสียงหายไปไหนหมัดไม่ออกหมัดไม่ออกโคตรกากไอ้น้อง
เลยมันเล่นมาปั่นไปเลยเล่นมาปั่นทำไมเฮ้ยมันเล่นมาปั่นทำไมขอยาหน่อยเล่นเป่าขอยา
เล่นมาต่อเลยเลย
เป็นไรเนี่ย
โคตรปีอ่ะ
เก็บหน้าไว้โดนมันเป่าขอยาหน่อยดิใครมียาบ้าง
ไอ้เชี่ยเสียงหายไปไหน
เฮ้ย
เสียงหายไปไหนเฮ้ยเสียงหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเสียงหายไปไหนเฮ้ยเสียงหายไปไหนเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์บัฟกูก่อนเองนะไอ้เหี้ยบัฟพวกกูก่อนเองนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่เอาไหลเลยไอ้เหี้ยโดนกลืนดิมึงโดนกลืนดิมึงหนีดิมึงโดนกลืนดิควายกระจอกไอ้เหี้ยบัฟพวกกูก่อนเองไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เหี้ย ควายไม่เอาไหลเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่เอาไหลไม่เอาไหล
เว้ยเหี้ยกูเหนื่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยฟอร์มบัฟก่อนนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโดนกลืนทุเรศไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย
โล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 สุดท้ายใครวินสุดท้ายใครวินสุดท้ายใครวิน เหี้ยด่าพวกกูก่อนไอ้สัตว์
พี่ซินพอพี่ซินพอแล้วเฮ้ยกูเหนื่อยเนี่ยมึงไม่ฟังกูเลยเว้ย
เงียบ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 
มันนัวมันนัวใจเย็นพอพอพอ
บ้าอะไรพี่บ้าแล้วพี่พอก่อน
ไม่กูคุยกูอยู่ตรงเนี้ยกูพูดบอกให้เงียบให้เงียบไม่งั้นแบบเอ้าสุดท้ายวินอะไรไปพูดอยู่ไหนมึงพูดทำพ่อมึงเนี่ย
พอพี่พอพอพอ
ไอฟิวพอไม่ต้องพูดอะไรเลย
พอพอ
เขาตายหมดแล้วเว้ย
เราไปข้างนอกเราไปบอกน้องข้างนอกไปเลยไม่ต้องไปตอน
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้มเขาออกไปด้วยนะข้างบนเรา
ไม่มึงอะมึงไม่มึงอะเก่งกันแล้วเว้ยแต่ว่าแค่มึงเสียงดังกันเองจนแบบเพื่อนหูดับ
รู้เรื่องอ่ะ
เออ
มึงอย่าไปบ้าตามเขาดิ
แม่งบ้าพวก
อ้าวมึงบอกเขาบ้าเหรอ
ไม่อยากจ้างบ้าเดี๋ยวเจอบ้าจริง
อุ้มเขาออกไปให้เราให้เรานะเขาบอกเราออกไป
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตอนแต่บัฟเราก่อนจริง
เรางัดเสร็จยังเรางัดเสร็จยัง
มันบัฟเราก่อน
มันบัฟก่อนเฮียมันจะเปิดปากเฮีย
งานเสร็จค่อย
ตอนแรกก็จะไม่เล่นแล้วก็จะไม่
เฮียเล่นกิจกรรม
ใช่
เฮียหนา
บัฟเราก่อนบัฟเราก่อนเอง
ไอ้เหี้ยจะมา
ไม่เจ็บไปเลยไม่เจ็บไปเลย
มึงเอ้ยพอมึงฟังกูคำเดียวท่อลั่นแล้วเขาก็เสียงตัดรถพัง
ตอลั่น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 
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังโบ้เสร็จยัง
รักกันครับ
อุ้มเขาไปด้วยอุ้มเขาไปอุ้มเขาไป
ยิงยาวยิงยาวเอ้ยอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยเร็วอุ้มเขาหน่อยเร็วอุ้มเขาหน่อยเร็ว
มึงฟังกูนะ วันนี้กู MVP จัดที่ชุบ9อัน
สวยนะสวย
ผมชุบไปจนหมดอ่ะนะ
ไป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 ชิวจัดชิวจัด
เมืองแตกวะทำไมกูเห็นรถกูมีสองคันไว้
เฮ้ยขึ้นไปงัดร้านขึ้นไปงัดร้าน
ออกเลยออกเลย
ไปดูร้านที่จะดูร้าน
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเลือกของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.